Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.
ใช้ได้ประมาณหกเดือนได้แล้วครับประมาณ
กี่หกเดือนเนาะ
ใช่ประมาณหกเดือน
คร่าวๆข้อดีของรุ่นนี้มีอะไรแตกต่างจากตัวเดิมบ้างไหมครับพอจะทราบไหมที่ใช้งานมาหกเดือน
ตั้งแต่ที่ขับมารถมาเมื่อก่อนใช้ Aerox
ครับ
เรารู้สึกว่าขับแล้วมันเมื่อย
อ่ะฮะ
มันเมื่อยมันไม่ไม่ตอบโจทย์ของเอ่อการออกทัวริง
ไม่ตอบโจทย์เรา ครับพี่
ก็เลยมาเปลี่ยนลองมาใช้ตัวนี้ดูรู้สึกว่ามันขับลื่นกว่าขับสบายกว่าขับทางไกลนี่ฉิวเลย
ชิวเลยดีกว่าเลยนะครับพี่นะ
สบายใช่ ใช่
อืมโอ้คือยกชิวขึ้นมาหมดเลยใช่ไหมครับ
ตัวนี้ ใช่ครับยกชิวมาใหม่ให้
เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้ครับ
ตีรู้สึกว่าอยู่ที่ประมาณพัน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 สองก็กว่าพร้อมกระจกด้วย
พันสอง ความกระจกด้วยนะครับใช้งานได้จริงเลยครับมอง
นะฮะพร้อมกระจกด้วย ใช้
I know I wanna, could you be the one? Good, good.
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of, put a little bit of shit, put a little bit of
สวัสดีครับพบกับช่อง ภคินวาไรตี้นะครับวันนี้เราจะมารีวิว nmax ปี สองพันยี่สิบ ตัวล่าสุดเลยนะครับแต่งสไตล์ทัวริ่งนะครับเดี๋ยวมารู้จักกับเจ้าของรถกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเจ้าของรถด้วยครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
ผมชื่อบิ๊กนะครับ
ชื่อพี่บิ๊กนะครับ
ครับผมอยู่กลุ่มครอบครัวสายพาน
นี่นะครับกลุ่ม
เนี่ยนะครับกลุ่มครอบครัวสายพานแล้วก็กลุ่มพาเพลินนอนเต็นท์นะครับ
อ่าสายทัวริ่งอีกแล้วนะครับ
อ่าฮะ
อ่ารถ nmax ตัวนี้ตัวปี สองพันยี่สิบ เนาะ
ใช่ครับตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้
ตัวใหม่ล่าสุดพี่พี่พี่ใช้มานานยังครับ
ใช้ได้ประมาณหกเดือนได้แล้วครับประมาณ
กี่หกเดือนเนาะ
ใช่ประมาณหกเดือน
คร่าวๆข้อดีของรุ่นนี้มีอะไรแตกต่างจากตัวเดิมบ้างไหมครับพอจะทราบไหมที่ใช้งานมาหกเดือน
ตั้งแต่ที่ขับมารถมาเมื่อก่อนใช้ Aerox
ครับ
เรารู้สึกว่าขับแล้วมันเมื่อย
อ่ะฮะ
มันเมื่อยมันไม่ไม่ตอบโจทย์ของเอ่อการออกทัวริง
ไม่ตอบโจทย์เรา ครับพี่
ก็เลยมาเปลี่ยนลองมาใช้ตัวนี้ดูรู้สึกว่ามันขับลื่นกว่าขับสบายกว่าขับทางไกลนี่ฉิวเลย
ชิวเลยดีกว่าเลยนะครับพี่นะ
สบายใช่ ใช่
อืม
มาหนูถือ ยังจะไปกวนเขาอีกเนาะ
อ่าแล้วแล้วมาข้อเสียพี่มีอะไรบ้างครับข้อเสีย
ข้อเสียตอนนี้ยังยังไม่เคยเจอนะ
ยังไม่เจอนะพี่นะ
ใช่ใช่ข้อเสียตัวนี้ไม่เคยเจอ
ใช้งานมาหกเดือนยังไม่เจอข้อเสียเลยนะครับโอ้โหรุ่นนี้ของเขาน่าจะดีจริงอ่ะเรามาดูของแต่งของพี่กันบ้างครับ
นะฮะ
ชิวน่าจะเปลี่ยนมาใหม่ใช่ไหมครับพี่ชิว
ชิวไม่ชิวเดิม
ชิวเดิมใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าผมไป
แต่เปลี่ยนน็อต
ใช่ เป็นน็อตใหม่เป็นใส่น็อตน็อตทอง
เปลี่ยนน็อตใหม่ ใส่น็อตทองนะครับแล้วก็เนี่ยครับพี่
นะฮะ ตัวนี้ซื้อมาใหม่เป็นชุดชุดยกชิว
ยกชิวโอ้คือยกชิวขึ้นมาหมดเลยใช่ไหมครับ
นะฮะ ตัวนี้ว่า ใช่ครับยกชิวมาใหม่ให้ตัวนี้รู้สึกว่าอยู่ที่ประมาณพัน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 สองก็กว่าพร้อมกระจกด้วย
เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้ครับ พันสอง ความกระจกด้วยนะครับใช้งานได้จริงเลยครับมอง
นะฮะพร้อมกระจกด้วย ใช้ได้จริงเหมือนมองรถรถใหญ่เลยเราขับรถใหญ่อย่างเงี้ยขับอย่างนั้นเลย
ครับพี่
นะฮะ
ติดมาเท่าไหร่ครับพี่
แล้ว ก็ตัวนี้ก็ประมาณที่อยู่ประมาณพันสองกว่านะฮะ
พันสองกว่าๆพอพร้อมติดตั้งเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ครับดูข้างใน จะประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วมีอะไรครับพี่ crash bar
แล้วก็ตัวนี้ crash bar นะครับ <coughs> ตัวนี้บอกตรงเลยครับรถทุกคันควรติด
ครับพี่
เพราะว่าเจอเคสมาแล้วตกสะพานคันนี้แหละไปตกสะพานมา
อืมแล้วมีร่องรอยให้เราเห็นใช่ไหมครับ
แล้วมันช่วยได้เยอะเลยก็คือร่องรอยของการตกสะพานก็คือนี่
อยู่ฝั่งไหนครับพี่อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ฝั่งนี้เลย นี่
อ๋อ
ตกสะพานรู้สึกว่าสูงประมาณ เกือบสองเมตร
โหนี่กันได้เฟรมไม่แตกเลยนะครับ
ใช่
ติดมาเท่าไหร่ครับพี่ crash bar
อันนี้ตัวนี้พันสี่ ตัวนี้พันสี่
อืม ตรงรุ่นของ nmax ตัวใหม่เลยเนาะอ๋อนิว
ใช่ใช่เอาอยู่เลย
อืม
จะมีร่องรอยอยู่หน่อยนึงตรงนี้
ครับพี่ อ๋อเข้ามานิดนึงเนาะ
ใช่
นิดหน่อย
อันนี้ร่องรอยเขาใหญ่
อ่า
อันนี้จอดล้มเองขาไม่ถึง
ล้มแปะล้มแปะ
ล้มแปะตอนนั้นยังไม่ได้ใส่คาร์บาร์นะฮะก็เลย
มีธรรมดานักรบต้องมียอมบาดแผลนิดนึงนะฮะปกติอ่าอามาไล่มาตอนนี้อีก
ใช่ ต้องมีบาดแผลนะฮะ ตัวนี้ก็ของเอ่อของ King S King นะครับ
คิงนะครับ
ใช่ตัวนี้
เท่าไหร่ครับพี่ครับ
ตัวนี้ประมาณสี่ร้อย
อืมศิลปะจับโทรศัพท์เนาะใส่ขวดน้ำได้โอเค
ใช่ ใช่ฮะ
แล้วก็มีอะไรอีกมา
แล้วก็มาตัวนี้
ของแต่ง มาบาท้ายครับ
ยี่ห้อเดียวกัน S King เหมือนกันตัวนี้พันพันประมาณพันสี่
ยี่ห้อเดียวกัน อืมแล้วกล่องข้างหลังพี่
นะฮะ กล่องตัวนี้ <laughs> ไปซื้อช่วงนั้นเช่นโปร
ครับ
ช่วงโปรตัวนี้ตัวนี้มันสี่สิบเจ็ดลิตรเหลืออยู่ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยประมาณห้าร้อยหกสิบ
ห้าร้อยหกสิบบาท
ใช่ช่วงนั้นช่วงโปรนะฮะ
ประมาณกี่ลิตรครับพี่
อันนี้สี่สิบเจ็ดลิตร
สี่สิบเจ็ดลิตรข้างในก็คือสามารถมีมีล็อกได้ด้วยนะครับ
ใช่ มีมีมีล็อกด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดู
อ่าอ่าดูขอดูในกล่องหน่อยครับพี่ เผื่อมีคนสนใจนะฮะรุ่นยี่ห้อนี้ ปึ๊บอ่า
แชบมีหมวกอีกหนึ่งใบ
อุปกรณ์หมวกกันน็อกเต็มใบนะฮะ
ใช่ใส่ได้สองใบเลยนะครับ
อืมใหญ่มาก
นี่สี่เจ็ดลิตร
ของมันต้องมีนะสายตัวลิงนะ
ใช่ใส่ตัวนี้ต้องมี
ใส่ตรงใส่เต็นท์นี่สบายเลย
ใช่
นะครับ แล้วก็
แล้วมาตัวนี้จำกันได้ไหมครับ เก้าเก้าสี่
โอ้โหทะเบียนตองทะเบียนประมูลมาป่ะเนี่ยทะเบียนสวยเลย
ไม่ไม่ไม่ประมูลซื้อมาปุ๊บหวยออกเก้าเก้าสี่เลย
เท่าไหร่ครับพี่ นี่นี่นี่คือพี่รันมาเลยหรือว่าพี่ไปจอง
เฮ้อรันมาเลย
โอ้โหสวยมาก
ออกพอออกมาปุ๊บหวยออกเลยเก้าเก้าสี่
โดนไปเท่าไหร่ครับ
เดินไป สี่ร้อยคูณร้อย
โอ้ เรียกเสียแล้วครับเนี่ย อ่ะอันนี้อีกนะครับพี่ รถให้โชคมากนะ
อ่าให้โชคให้โชคเสียก็ให้ให้ทุกขลาภเลยไปตกสะพานมา
ยอดแล้วให้โชค โชคลาภ ธรรมดาครับพี่ธรรมดาอันนี้ก็คือ
อะไรนี้ก็ใช้โชคของ Y Y นะครับ
วาย เอส เอสรุ่น G Series เนาะ
ใช่อันนี้ ใช่ตัวนี้รู้สึกว่าที่ออกมาปุ๊บแล้วตัวตัว
สีดำ Black
G Sport ยังไม่ออกมาก็เลยได้ตัวนี้มาก่อนื
อ มโอเคตัวนี้ก็ใช้ได้นะเพราะว่าพี่เซียผมก็ใช้อยู่
กะว่าจะไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นของ ใช่
ตัวเดียวกันเลย
ก็ว่ากะจะไปเปลี่ยนของ
สีทอง
G Sport ตัวนั้นมัน หกพันเจ็ดร้อย
อ๋อตัวนี้พี่จะปล่อยเท่าไหร่
ตัวนี้อ่า
<laughs> ปล่อยของผมก็ได้นะผมจะสับอยู่ อยากสับโอเคมีอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้
เบื้องต้นก็มีประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่เบื้องต้นมีประมาณนี้
อ่ะเรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยครับว่า รุ่นนี้ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ มองไม่เห็น อ๋อต้องเซตดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บปรับคลิปได้โอเคดี
นี่
โอ ดี
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งแปด
หนึ่งหมื่นเก้าร้อย
ใช่
สิบแปดกิโลนะครับ
ใช่ รถประมาณหกเดือน ส่วนมากก็ออกต่างจังหวัดอย่างเดียว
คือสายทัวริงเลยนะครับพี่ตอบโจทย์ใช่ไหมครับพี่ตัวนี้
ใช่ ตอบโจทย์มากเลยตัวนี้
อัตราเร่งแล้วก็คือ top speed เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
เคยวันนั้นลองซัดที่ไปไปช่องเย็น
ครับ
ได้ร้อยยี่สิบ มีของด้วยนะใช่ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ คือคือมีของอย่างนี้เลยนะครับพี่
ใช่มีของแล้วก็ ผมไปคนเดียวใช่แล้วก็มีของด้วย
คือว่าตอบตอบโจทย์แล้วเนาะไม่ต้องขึ้นไปถึงตัวสามร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ก็อาจอาจจะมีขยับ
อ่าตอนนี้ก็คือใช้ตัวนี้ไปก่อน
ก็อันในอนาคตใช่ใช้ตัวนี้ไปก่อนส่วนตัวนี้ก็ยังยังยังโอเคอยู่
อืม ซื้อมาเงินสดหรือว่า หรือว่าดาวมาเท่าไหร่พี่เผื่อมีคนสนใจตัวนี้
ตัวนี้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 ดาวมาครับ
ดาวเท่าไหร่ครับพี่ครับ
ตัวนี้ดาวอยู่ที่ ดาวไปที่ห้า ห้าพันเท่าไหร่ห้าพันกว่าบาท
ห้าพันกว่าบาท
ใช่
ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ครับพี่
ผ่อนเดือนแล้วตกสามพันกว่าบาท
สามพันกว่าบาทก็ประมาณสัก
สามพันใช่สามพัน
สี่สิบหกหรือสามสิบหกงวด
สามครับสามหกใช่
สามสิบหกงวดเนาะประมาณแสนนิดๆ
ใช่
โดยรวมๆก็ดูมีเสน่ห์นะครับสายทัวริง NMAX ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ คือปรับปรับมาเยอะมากเลยนะ
ส สสภาพเขินหน่อยนะครับยังไม่ได้ล้างช่วงนี้ฝนตก
อุ้ยอันนี้ผมลืมเห็นตัวนี้ นี่พี่อันนี้คืออะไรได้ไปจบ
อ๋อตัวนี้ตัวซื้อมาเป็นเป็นรู้สึกว่าเป็นมันสวยดี
อ่า ฝาปิดน้ำมันเครื่อง
ใช่
อืมจุกน้ำมันเครื่องตัวใหม่ ไม่น่าเดิม
หาได้ของเล็กๆน้อยๆค่อยๆไปครับ
สวยพี่ผมสวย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  สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพี่แบงค์นะครับเอ้ยพี่บิ๊กนะโทษทีโทษทีคุยกับพี่แบงค์นานแล้วก็โอเคขอบคุณพี่บิ๊กนะครับเจ้าของ NMAX ปี สองพันยี่สิบ นะ
ครับผม
โอเคพี่ฝากช่องให้หน่อยนะครับ
ครับผม
ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตามช่อง
ภคินวาไรตี้
PakinVariety ด้วยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ